สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเวกเตอร์กันนะครับ เวกเตอร์เนี่ยคือปริมาณที่บอกทั้งขนาดและทิศทางนะครับ สมมติว่าเวกเตอร์เนี้ยมันพุ่งไปทางขวานะฮะ มันมี หนึ่ง สอง สาม สมมติว่าตัวนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B แสดงว่า อันนี้เป็นเวกเตอร์ที่จาก A ไป B นะครับ มีขนาด สาม หน่วย หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นทิศตรงข้ามมันก็คือลบ เอ บี อันนี้มีขนาด สาม หน่วยนะครับ ลบ เอ บี เนี่ยก็คือทิศที่พุ่งไปตรงข้ามแบบนี้ ถ้าพุ่งไปด้านนี้ เอ บี ทิศตรงข้ามมันก็จะคือพุ่งไปด้านซ้ายนั่นเองนะครับ อันนี้คือทิศตรงข้ามตัวนี้คือลบ เอ บี ลบ เอ บี ตรงเนี้ยก็จะมีค่าลบสามก็คือสามหน่วยเท่ากันนะครับ ตอนเนี้ยเราก็มาดูนะฮะ คือในเวกเตอร์เนี่ยมันจะมีแกน x y z นะครับ x y แล้วก็ z สมมติว่าเขาให้หาลบสาม i บวกสี่ j บวกห้า k นะครับ ว่าอยู่จุดไหนในแนวนี้นะครับ เราก็มาดูลบสามสมมติว่าถ้าเราบวกมาทางนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามมาทางเนี้ย คือ x เนี่ยเขาให้ค่าเป็น i นะครับ y ให้ค่าเป็น j c ให้ค่าเป็น k อย่างนี้ ดังนั้นถ้าฝั่งนี้บวก สาม i ลบสาม มันก็คือทิศตรงข้ามนะครับ มันก็จะวิ่งไปข้างหลังอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็คือลบ สาม i อยู่จุดนี้ ตอนนี้ถ้าลบสามอยู่ฝั่งนี้ ลบ j ก็จะเป็นฝั่งนี้ ลบ c ฝั่งนี้ ตอนนี้เราได้ทิศตรงข้ามหมดแล้ว อันนี้คือลบ j แล้วตรงนี้มาก็คือลบ k นั่นเองนะครับ ลบ สาม i อยู่จุดนี้ บวก สี่ เจ อ่า เรามาตรงนี้ สี่ จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สี่ เจ จุดนี้ บวก ห้า เค ห้า เค เราก็นับขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เค จุดนี้ ดังนั้นกราฟจุดที่เราได้จริงๆมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็น สี่ ก็มา ยี่สิบ จุดนี้ นี่ แล้วก็ขึ้นไปห้า ขึ้นไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ ตรงตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งนี้นะฮะ ก็คือตำแหน่งลบ สาม ไอ บวก สี่ เจ บวก ห้า เค นะครับ